คุณสามารถเลือกชำระเงินได้หลายวิธีในแอปพลิเคชัน Droprich มีขั้นตอนยังไงบ้างไปดูกันเลย หลังจากที่ผู้ใช้งานเลือกซื้อสินค้าแล้ว ให้เลือกรูปแบบการชำระเงิน กรณีเลือกช่องทางชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code กดยืนยัน กดชำระเงิน กดชำระเงิน ยอมรับนโยบายการสั่งซื้อสินค้า จากนั้นหน้าจอจะแสดง คิว อาร์ Code สำหรับชำระเงิน ให้กดบันทึกรูปภาพ เปิดแอป Mobile Banking ที่มีของผู้ใช้งาน เลือกเมนูสแกนจ่าย เลือกรูป คิว อาร์ Code ตรวจสอบยอดและกดยืนยันเพื่อชำระเงิน เมื่อดำเนินการชำระเงินสำเร็จ ให้เข้าแอปพลิเคชันอีกครั้ง หน้าจอจะแสดงชำระเงินสำเร็จค่ะ กรณีเลือกช่องทางชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต กดยืนยัน กดชำระเงิน กดชำระเงิน ยอมรับนโยบายการสั่งซื้อสินค้า ให้ผู้ใช้งานกรอกรายละเอียดข้อมูลของบัตรให้ถูกต้องครบถ้วน กรอกหมายเลข สิบสาม หลักบนหน้าบัตรของผู้ใช้งาน กรอกชื่อสกุลเจ้าของบัตรที่แสดงบนบัตรเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทุกตัวอักษร กรอกวันหมดอายุหน้าบัตรของผู้ใช้งาน กรอกหมายเลข ซี ซี วี เลข สาม ตัวด้านหลังของบัตร หากข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตถูกต้องจะสามารถกดชำระเงินได้ หลังจากที่ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว รายการคำสั่งซื้อของผู้ใช้งานก็จะเสร็จสมบูรณ์ทันที ให้เข้าแอปพลิเคชันอีกครั้ง หน้าจอจะแสดงชำระเงินสำเร็จ กรณีเลือกช่องทางชำระเงินด้วย ดี อาร์ Point กดยืนยัน กดชำระเงิน ยอมรับนโยบายการสั่งซื้อสินค้า หากบัญชีของผู้ใช้งานมี point สะสมเพียงพอกับการสั่งซื้อสินค้า ระบบก็จะตัดยอดใช้งานให้เลยทันที การชำระเงินสำเร็จ